สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทางช่องเสี่ยบี้ครับ
ขนมจากพี่หมอนอิงนะ
อ๋อของหมอนอิงดิ
ว่าเสือนี่นะ
โอ้ยเอาไปให้เขากินเขาก็ว่าเป็นขนมเจ้าของป้ากินจนเหมือนพอฝากกันนะ
เฮ้ยบางรถสีไม่ผู้นั้นผู้นี้หมดแล้วจริง
ขอบคุณเจ้าภาพนะครับถ้าก็ว่าเป็นเจ้าของขนมมาให้กินกินจนเบิดพอหมดเลย
กูกับบ่เกรงใจตี
บ่เลี้ย
เล่นหลับบ่อยเกรงใจว่ามันเป็นขนม
โอ้
หาสุขคน
ง่ายหลาย
ว่ามันรถสีเนาะยัดเอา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 ทั้งอาทั้งหลาน
พ่อมันเป็นน้ำมันนี่พ่อมันเป็นน้ำลาไดพ่อกันใช่หาสิบหามาแล้วของทั่วโลกแห่งยัง
เออ
อีกสามบาท
เออ
จะเอายังอีกจะเอายังอีกเอาห้าบาทบ่
เออ
ห้องม่วนเอาบ่เดี๋ยว
หมดสิบบาทเลย
รอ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 วันที่สามสิบเนี่ยเดี๋ยวอาระให้รางวัลเออ
เอาอีกแล้ว
อาระอาระอาระถ้าติดหนึ่งพันแล้ว
ไหนๆจะเสียตังค์ให้ผู้หญิงก็แท็กทีมกันเสียไปเลยทุกคนหมด
เน่
ขอนั้นละจ้ะ
บ่ต้องบ่ต้องมี
นับเอาเลย แสนวิวต่อหนึ่งพันบาทได้กี่แสนได้กี่ล้านก็นับเอาเลยคูณเอาเลย
หาแนวมาอาชีพลูก
แสนละหนึ่งพันบาทจากพ่อนนท์เลยวันที่สามสิบ
แสนละหนึ่งพันบาทแล้วแม่บีล่ะคะ
ล้านล้านวิวก็ได้หนึ่งหมื่นสองล้านได้สองหมื่นสามล้านได้สามหมื่น
กันเนาะ
โอ้ยไปพ่อไปนี่ไปท้องกสอยู่ลูก
อันสามจะไป
ป้าเจนุอัดฉีดหนักมากเลยครับ
บ่นะจ้าปกติพอนอนนั่นแสนละแปดหมื่น
แม่แสนละแปดหมื่นเงินหัวเขาออกมือวันนี่ตีรวบเลยเนี่ย
ติดลบเลยเนี่ย
ตีรวบเลยเนี่ยนะลูกเดือนหนึงนั่นน่ะมาเปลี่ยนก็มาหอดแปดหมื่นได้น่ะลูก
อายุแปดปีเลย
ส่งหมดนั่นแหละ
ฉะนั้นแล้วครับวันที่สามสิบนี่ฝากพี่ฝากน้องครับก็เป็นช่วงแค่เชียร์ของงานกันเยอะๆให้ติดหนึ่งมาแล้วให้ติดระดับโลกแบบพ่อการใส่เลย
โอ้ยระดับโลกเลย
เพลงยังก็ลูกที่เพลงยังก็ผู้บ่าวคนแรกสุดเป็นไทยไทยเอ็มวีวัดสันวันไม่ใช่เพชรด้วย
เคยเห็นไหม
สุดอันสุดสุดหนังขนาดนั้นใส่กินซ่องครับ
เออสิบเจ็ดเนาะสิบเจ็ดระดับโลกกันเนาะ
มันติดของ อันดับโลกคุณก็ต้องมีให้อีกว่า
เออ
คนละคนละอันไม่รู้มันว่าคนละช็อตเนี่ย
เขาบ่ได้คุยกันอันดับโลกให้ลูก
พ่อกระเทยถึงกับหน้าซีดเมื่อผมหญิงพูดแบบนี้
พ่อห้ามเปลี่ยนคำ
เปลี่ยนคำจะได้ประท่านเบากันอยู่นี่
เอาเดี๋ยวนี้
เอาไปคุยกันอยู่บ้านอื่นโอเค
กับว่าท่านบอกกันเขาบอกให้คุยกันตกลงงานกัน
ตอนนี้ละเนี่ยพยานหลายๆเนี่ย
เอาวันที่สามสิบนี่ก่อนนี่ไปเที่ยวนี่ก่อนมันมันบอกพันมันจะคืนอีกอยู่มันจะคืนอีกอยู่ดิ มันจะหาสิบสี่แล้วตอนนี้
ขันระดับหนึ่งของโลกได้อีกเลยบาทหนึ่ง
ฮะ
ให้เลยของบาทหนึ่งขั้นขึ้นอันดับหนึ่งของโลกแล้ว
มันต้องเรื่องของโลกกูให้เลยสิบบาท พอแต่บาทหนึงมา
สิบบาท ขึ้นดีๆนะแม่สาธุขึ้นดีๆนะแม่
อย่าเห็นคนเสียต้องสิบบาทดิ เอออุ้งอิงอุ้งอิงแล้ว
เอาแสนละสองพันก่อนเอาแสนวิวต่อสองพันก่อน
แสนละสองพันมาสั่นปกตินั่นแสนละแปดหมื่น
โอ้
มันอัดเฉียดอยู่บ่ลูกมันบ่มันปนกัน
เดี๋ยวอัดฉีดอัดฉีดฟอร์มาลีน
เตรียมดองเลยมันบ่
เดี๋ยวอัดฉีดฉีดฟอร์มาลีนบุกกด
ดอก
ต้องงานเสือเจ้า เอาไอ้ซ่า เออ
ในยกลงนัดเสียให้คนเราเดี๋ยวก็สามล้านวิว
เอาทั้งหนีทั้งเสียไปหมดสนุก
เอาไปบ่เลยชื่อหุ่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แล้ว
อย่างนะ มันบอกอีหยังบ่บอก มันไปซุ่ม อะไรหมด
พ่อฮอตตี้
โอ้ย โอ้ยพรวันเกิดฮอตดี้ด้วยครับ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Day to you เอ้ยเอ้ย Day to you F F Day to you เอ้ยเอ้ย Happy birthday Happy birthday to you เอาอีหล่ะ องค์หญิงมามาอวยพรหน่อยอวยพรหน่อย
แข็งแรงเลยจ้า
เป่าเป่าเป่า
แต่ว่า
คือจะมาลดข้าง
พ่อพ่อ
ฮะ
เอกครับเอก
เอาวันเกิดผู้ใดขึ้นเนี่ย
เอาว่าเธอพ่อบอกว่าไงล่ะ
ดิ
เอาแล้ววันนี้
เอานี่เดี๋ยวสปอนเซอร์ไปสองขวด ก็ดีเลย
เอาเป่าเค้กเป่าเป่าเทียนมาเทียน เออ
บ้าดีใจครับแขก
ได้บักหลายเตียง
เอากาแฟไปมาหัน
บ่ ได้หลายชิ้นอยู่ได้นี่
แป้งมูกินเลย
เออ
เดียวเด้นี่ มันเป็นขนมมิตรภาพนะ
ว่าห้อยแก้ผมนี่ห้อยโอ้ยฉิวกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวแจกแล้วก็แบ่งเพื่อนเป็นเบาหวานลูก
แบ่งเราต้องแบ่งเพื่อนกินเราจะได้มีเพื่อนเยอะๆนี่พี่หมอนให้ไม่ได้ให้ขนมนะ
ไม่พี่หมอนกินอะไรน่ะ
นี่แหละ
ว่าแล้วอ่ะห้อยแกะไหมห้อยแกะอะไรได้เนี่ย
เขาจิ้มเขา
โอ้ยแบบขนมลำเพิ่น
เฮ้ยก็ชิมก่อน
คือบ่เต็ม
เจียมันมีพิษ
เออแล้วก็แจกหมู่แล้วก็ให้เป็นเบาหวานน้ำกันทั่วหน้า
เออ
ว่า
ว่าประจำปีเขาก็ตรวจพร้อมกันเลย
หยิบไปถือหัวด้วยเหรอย่ายาระงับประสาทเขาแล้วล่ะน้ำลายเงี้ยเบิดวงไปเฮ็ดเวียกได้หมด
เจ้าเคยกินเป็นบอก
เออหยิบพิษนะบ้านอย่าพลาเนาะฮะปัวกินแล้วแล้วน้ำลายเงี้ยไปเลย
พ่อก็จะกินยาเสียง
เอาพี่น้องเข้ากลุ่มเด้อเข้ากลุ่มปิด
เบิดมาเนาะปีนี้เนาะ
วันที่สองถึงวันที่สิบบัตรราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ละเม็ดละเม็ด
ไลฟ์สด อี พี สอง
นี่วันเกิด
สตอรี่พ่อลูกคู่บุญครับ
มีคนอยากเป็น
รวมถึงวันที่สามสิบเด้อพี่น้องเด้อไปเพลงเขาอีหลายอีกแล้ว
ก็โดนนะครับปิดวงปลาเสียงเข้ามา
ก็กันเบิดปีนะพี่นาพี่นาได้
ว่าจะหลับไงเลย
แหมครับนี่แหละคุณ
กินนอนบริการครับ
ใส่ เจ้ายังหลุดยังมาท่านใด
ที่บอกว่า
ปวดขา
อาจจะได้ใส่ชุดเพชรด้วยนี่ครับ
อ่าไฟไฟ ไฟไฟ
มันเปิดเห็นบ่เห็นว่ามันเปิดบ้านเห็นตังค์บ้านฮักแล้วไหมตอนนี้ไหมไปอีกวัด
ครับผม
ใส่ชุดเพชรได้นี่พี่นา
เรามีความรู้สึกไหน
พี่นาสาวหน่อยลำเพื่อนโชว์นี่
ไผ่
มีไหมเพื่อนที่ไปขึ้นมา
โอ้ยหนาคือบอกคือต้องรถนี่
ผู้ไหน
นั่นเนี่ย
ผู้จัดการน่ะ
เออ
คือบอก
โอ้ยแม่นพี่
เบิ่งที่หลังยังบ่ทัน
โอ้ยแล้วพวกนายจะขวางในกลัวมันรถเหยียบฟ้าหมอกูหลังมันบวมไปมึงเป็นว่าไหนง่วยเหยียบอยู่ทางไหน
ผู้ผู้พูดรถเหยียบปวงเดี๋ยวไหนก็งอกำลังนี่เหยียบไป
เอาไปดูเลย
ฟ้าหมอก็มาเปย์มารถเหยียบถือว่าเปย์เติมเปย์แล้ว
โอ้ยลองหนีแม่จะได้ไปนอนให้ยิ่งว่าเหยียบ
ป้าก็เก่งใจเงินแสนหนึ่งให้
ห้อยงวดจิห้อยห้อยงวดเหยียบทีนี้
ป้าก็เก่งใจเงินแสนหนึ่ง
แล้วหลังเวทีเงาเงาเวียนไปหาอย่าไปหานอนรออันของกล้วยกินน้ำ
เออ
มันเป็นว่าบอกว่า
พยายามหลีกเลี่ยงนะติ
เจียงกับประตู
กันแล้วกันแล้วกันแล้วกันแม่กันแล้วกันกันแล้ว
เออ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 
หัวจะมากัน
เจ้านี่เสียมาสูเตะสูง
เอาอีกเอาอีก
กันแล้ว
ป้ามาจีขึ้นค่ะ
<laughs>
เก็บเสร็จก่อน
เอาพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้ก่อนครับ หน้าเวที เซ็กซ่าอีหลาครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ